แฟนๆเนี่ยถามเข้ามาว่าเออช่อง ทรีซิท ทรีสิบถ้าไม่ได้ทำคอนเทนต์นี้ต่อจะไปติดตามได้ที่ไหน
แฟน ได้ที่เป็นอะไรที่แบบเป็น
น้ำตาไหล
moment ด
อ่า
ี
จะไปจีบผู้ชายอ่ะไม่มีเงินจะเข้าเมืองอ่ะยังหารค่าแท็กซี่ยังหารค่าแท็กซี่กันเลยนะ
ๆจะ จะไปจีบผู้ชายนะ
ช่วงนั้นอ่ะกูไปทำจมูกมาแล้วพอเขาถามเรื่องทำจมูกคิดในหัวชิบหายยังไม่ได้บอกแม่เลยชิบหายยังไม่ได้บอกแม่เลย
แล้วก็ตอบลัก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 เขาแดกแอปเปิ้ลเขียววันละสามลูกเหมือนทฤษฎีอะไรสักอย่างแล้วกูเปิดประตูห้องไปอ่ะมันนอนท่านี้อยู่ที่พื้นมึง
จริงเหรอ สิ่งที่อยู่ตั้งแต่วันนั้นที่เราห่างๆกันไปจนถึงตอนนี้ก็คือมีความรักที่ดีมากขึ้น
โธ่แล้วกูก็พยายามจะบอกว่าแบบมึงอ่ะไม่ต้องชนะตลอดหรือไม่ต้อง perfect ตลอดหรือสวยตลอดแพ้บ้างก็ได้เหมือนใส่ใจ detail เล็กๆในชีวิตบ้างก็ได้อะไรเงี้ย
ใครติดแฟนสุด
หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ <laughs> คนจะสวัสดีอะไรเนี่ยเอาใหม่ดิตอนนี้นะคะเราอยู่กับพริมพิมาแล้วก็แพรพิชาภานะคะอยู่ที่ช่อง
สวัสดี
Carissa Springett นะคะหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าเราสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่แบบว่าเด็กๆหนึ่งสอง
สองคนไหนนะสามคนเราสามคน
เขารับยังไงก็กูนับหนึ่งสองกูไม่
เราสามคน
เราต้องเป็นสามคน
เกี่ยวดิ
เราสาม
เว้ย
อ๋อต้องรับตัวเองด้วยใช่ไหม
คน ใช่
เออ
เราสามคนเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันนะหนูกับพี่แพรเนี่ยอยู่โมเดลลิ่งเดียวกันโมเดลลิ่งที่เราเพิ่งสัมภาษณ์ถ้าใครติดตามคลิปพี่พัลล่าไปคลิปที่แล้วนะคะก็จะรู้ประวัติเซล่าคร่าวๆไหนลองเกริ่นซิว่าเราสนิทกันได้ยังไง
ก็พอเรา
นี่เป็นรุ่นพี่รุ่นพี่รุ่นพี่โมเดลลิ่งใช่
อยากอยากให้เล่าคนละรอบจังเลยว่ามันเป็นเทปม้วนเดียวกันหรือเปล่า
วันเดียวกันก็คือเราอ่ะเข้าโมเดลลิ่งใช่ป่ะแล้วก็มาเจอนี้เป็นน้องจากพัทยาชื่อแบบฝรั่งฝรั่งเออเป็นชื่อฝรั่งฝรั่งนางก็จะเป็น
นี่เป็นรุ่นพี่โมเดลลิ่ง ตอนนั้นชื่อพลอยแคโรไลน์เออ
feel แบบดูสดใสร่าเริงก็เลยได้เป็นเพื่อนเขาฮะ
เราแค่นี้ใช่ปะ
ไม่หลังจากนั้นเรา
กูบอกเลยนะ
เรื่องราวมันยาวนาน
ว่ามึงควรเล่าก่อนเพราะถ้ามันเล่าต่อมึงจะหาทางไปไม่เจอ
ก็ก็จะงงๆหน่อยไม่หลังจากนั้นเราก็เหมือนแบบเข้าไป cast งานแถวแถวทาวน์อินทาวน์บ่อยๆแล้วเราก็มี moment ที่แบบได้มาอยู่ห้องเช่าเดียวกัน
แต่ว่าก่อนหน้าที่มันจะอยู่ห้องเช่าเดียวกันเนี่ยจะมาเฉลยความลับของการเป็น บี เอฟ เอฟ ของเราสองคนก็คือมันเป็นปาร์ตี้สเตลล่าใช่ไหมแล้วคนนี้ก็คือเมามากเมา
คืออะไรวะ ตอนไหนวะ
และเสร็จแล้วก็ไปอยู่ในห้องน้ำแล้วก็หายไปเลยทุกคนก็ตามหาว่าแพรพิชาภาอยู่ไหน
อ๋อคุณคุณแล้ว
คุณแล้วใช่ไหม
คุณคุณแล้ว
แล้วทุกคนนึกออกปะห้องน้ำที่มันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วแพรเหมือนอยู่ห้องน้ำตรงกลางอะแล้วน้องก็ปีนจากตรงเนี้ยแล้วก็ชะโงกไปดูแล้วพี่แพรก็เหมือนแบบเหมือนเมาแล้วก็ออกไม่ได้อะแล้วเราก็เหมือนจะต้องเหมือนปีนไปแล้วก็
เออ
unlock แล้วก็เอามันอะออกมาจากตรงนั้น
เออ
จบข้าม skip ก็คือเราต้องไปนอนบ้านพี่อ้อมกัน
อ่าเอ้ยจำได้แล้ว
คือถ้าคนไม่สนิทกันอาจจะไม่ค่อยกล้าอาบน้ำด้วยกันใช่ไหมแต่เนี้ยเป็นคน
อ่า
welcome มากไม่เป็นไรอาบน้ำแล้วก็อาบน้ำแล้วก็
welcome
Amazing แล้วสุดท้ายก็คือมันเหมือนแบบทุกอย่างมันแบบเห็นไส้เห็นพุงกันเร็วมันเลยทำให้เหมือนแบบมันสนิทกันง่ายขึ้นเข้าใจป่ะมันไม่ได้รู้จักกันทุกอย่างแต่มันทำให้เหมือนแบบทุกอย่างมัน
อ่า อ่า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 
open มากๆอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นก็เลยเหมือนแบบรู้จักกันคุยกันแล้วเรามีบ้านอยู่พัทยาแล้วเนี่ยเด็กสมุทรปราการที่ไม่ค่อยได้ไปทะเล
เออ อืม เอ
ก็พาไปเกาะล้านใช่ปะแล้วมันตื่นเต้นมากไปเกาะล้านมันเอาห่วงยางดำๆแล้วไปนอนอยู่กลางน้ำอ่ะสองชั่วโมง
อาบแดดเนี่ย
เขาอยากเป็นแบบสายฝอ
เอ
<laughs> มันเหมือนมันสบายด้วยแล้ว
อ
กลับเข้ามาเป็นไง
เออ
เดินเดินอยู่ในห้องแล้วก็แบบว่าเดินผ่านกระจกแล้วก็หันไปมันเหมือนอะไรวะก็ยืนมองเหมือนลิงสแมเหมือนลิงสแม ก็เลยคิดในใจว่าอ๋อโอเคเราไปสายแบบผิวแทนไม่รอดแล้ว
character พี่แพรไม่ได้เป็นคนขี้เก๊กพอแทนแล้วมันเลยดูเหมือนแบบไม่ดูแลตัวเองอะ
อ่า
เออใช่
คือแพรแพรตัวจริงอ่ะจะไม่ได้ฟิตเหมือนในไอจีมันจะแบบโกโก้กังกังหน่อยอะไรเงี้ย
เข้าใจปะ เออไม่ได้เออไม่ได้เป็นคนเก๊กเป็นคนธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเออหลังจากนั้นก็เลยเหมือนแบบอันเนี้ยเราก็เป็นเด็กสองคนที่แบบว่าต้นทุนไม่ได้เยอะ
เออใช
เลยไม่สามารถมีคอนโดในเมืองหรือว่าแบบอยู่คอนโดอะไรที่มันติดรถไฟฟ้ากันก็เลยไปเช่าคอนโดที่ลาดพร้าวจำได้เลยว่าเดือนละ
่
สามพัน บาท
เวลาจะไปซักผ้าทีอะที่
เราก็จะมีเวเหมือนแบบจันทร์พุธศุกร์
อ่า
มีเวรซักผ้า
อังคารพฤหัสมีเวรซักผ้าแล้วก็ต้องแบกตะกร้าลงไปอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยแต่มันเป็นจุดเริ่มต้นที่เอามาเล่าแล้วมันดูแบบน่ารักนะเออ
ตอนนั้นน่ะตีกันเยอะมากเลยนะเคยเปิดประตูห้องครั้งหนึ่งอะแล้วเขาอะมันก็ไม่รู้เขาไปอินอะไรมาเขาตั้งใจจะเป็นแบบ healthy แพรพิชาภา
อ่ายังไง
เขาแดกไม่ใช่กินนะเขาแดกแอปเปิลเขียววันละสามลูกเหมือนทฤษฎีอะไรสักอย่างแล้วกูเปิดประตูห้องไปอะมันนอนท่านี้อยู่ที่พื้นมึง
จริงเหรอ
มันท้องเสียแล้วมันจะเป็นลมมันนอนเนี่ยแอปเปิลเขียววันละสามลูกทฤษฎีแบบอย่างเงี้ยบอกเลยเออคือเขาว่าเราสองคนสนิทกันเริ่มต้นก็คืออยู่โมเดลลิ่งเดียวกันแล้วเราก็เหมือนค่อนข้างจะแบบแชร์อะไรหลายอย่างมาด้วยกันแบบจะไปจีบผู้ชายอ่ะไม่มีเงินจะเข้าเมืองอ่ะยังหารค่า
อืม
จะ
แท็กซี่ยังหารค่าแท็กซี่กันเลยนะ
จะไปจีบผู้ชายนะช่วยกอง
ร้อยห้าสิบบาทนะเว้ยที่กูหารกันอ่ะ
เพื่อผู้ชายเราสู้แล้วเราเรากลับบางทีก็กลับรอบรอบเดียวกัน
เมื่อเราเวลาที่เราแยกกันแล้วเราจะเป็นอย่างเงี้ยแบบเหมือน girl power มากว่าแบบมึงพวกเราทำได้
เออ
เว้ย
tag team tag team
เจอกันตอนอายุเท่าไหร่นะ
สิบสี่แต่พี่แพรตอนนั้น
เดี๋ยวเท่าไหร่วะ
ประมาณสิบแปดสองปีหนึ่ง
เหมือนเพิ่งเรียนจบแล้วกำลังเข้ามหาลัย
อ่
ใช่ใช่ใช่ประมาณ
เนาะเอ อ
ากำลังเปรี้ยวซ่าท้าโลก
นั้น มันเปรี้ยวแบบเปรี้ยวแบบกินอับอะมึงเปรี้ยวแบบกินอับอะมึง
ไม่ใช่
มันเป็นเปรี้ยวแบบเปรี้ยวซ่าไวซ่าแต่ไม่ได้แบบเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ย
เราพูดเรื่องกลิ่นอับเราสองคนเป็นคนรักกันมากขนาดมึงเราต้องห้ามเหม็นนะเว้ยจักรแล้เหม็นปะเนี่ยปากเหม็นปะเนี่ยเราต้องเช็คกันนะ
เอาเสื้อไปเช็ดให้เอาเสื้อกูไปเช็ด
เช็ด
ก็ดีก็ดีช่วยกันเช็คทำไม
เราคือไปต่างจังหวัดกันแล้วมึงห้องน้ำต่างจังหวัดที่มันเป็นคอห่านอ่ะเป็นคนไม่ค่อยกล้าเข้าห้องน้ำที่มันมืดมากคนเดียวกลัวก็จะเข้าด้วยกันอยู่แล้วใช่ป่ะแล้วเสร็จแล้วก็หันไปแล้วเป็นแบบมึงไม่มีทิชชู่แล้วหันไปถามมันว่า
เออ เรื่องนี้แย่เกิน
แล้วหันไปถามว่ามึงทำไงอ่ะพี่แพรวันนี้กูใส่กระโปรงยาวมา เดี๋ยวกลัวกระโปรงปรับ แล้วกูหันไปถามมันว่าแล้วกูทำยังไงอะมึงกูไม่ได้ใส่กระโปรงกูใส่ขาสั้นมามันบอกว่ากูเหลือกระโปรงด้านหลังกูเหลือกระโปรงด้านหลังมึงจะ
พักเรื่องกูไปเรื่องพิมพ์ก่อนไหม จะได้มีเวลาหายใจ
คือน้องจำไม่ได้ว่าน้องสนิทกับพี่เพราะเล่นละครหรือสนิทก่อนหน้านั้น
เล่นละครตอนนั้นน่ะแพรบอกว่าอ่ะเนี่ยเดี๋ยวจะมีน้องในโมงกูคนนึงไปเล่นละครกับมึงนะอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องอะไร
พี่เคยเป็นพระเอกนางเอกกันปะตอนพี่เป็นทอมฮะ
อ๋อ นางเอกค่ะ
อ๋อโอเค
แล้วมันเข้าใจว่า
กูไม่ใช่พระเอกไท
แล้วมันเข้าใจว่ากูเป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้
อื มมันชื่อเรื่องอะไรนะ
ย
ผู้ดีอีสาน
ผู้ดีสารละครเรื่องแรก
เออเดี๋ยวขึ้นรูปให้แล้วคือสองคนนี้เขาสนิทกันมาอยู่แล้วเพราะว่าละครเรื่องแรกของเขากับตอนที่เล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็แบบสนิทกันรู้จักกันแล้วพอน้องมาเล่นเรื่องเนี้ยก็สนิทกันแล้วก็เหมือนเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงมาแบบสี่ห้าปีละเริ่มแบบมีปัญญาขึ้นมานิดนึงแล้วเริ่มย้ายมาอยู่เพชรบุรีแล้วเขาอยู่อโศกก็เลยเหมือนใกล้กัน
เล่นด้วยกัน อืมอืม เออ เจอกันบ่อย
ก็เลยเหมือนทำให้สนิทกัน
อืมแล้วมัน
จริงๆเรื่องคนนี้ก็วีรกรรมเยอะนะแต่เป็นวีรกรรมที่หนูค่อนข้างที่จะเล่าไม่ได้เลย ดีกรีความตืดอะนี่น้อยแต่มากเรียบแต่โก้คือพิมพ์พิมา
แต่โก้ที่สุด
ถ้าเรื่องแบบโลโทโลโทแบบเล็กๆน้อยๆ detail คือเราสองคนแล้วเราก็เหมือนแบบอ่ะก็มาเป็นกลุ่มก้อนกันได้ไปเที่ยวต่างประเทศไปเที่ยวทะเลอะไรกัน
พอแบบพอมันมีบางอย่าง connect กันแล้วก็คือได้แบบไป hang out กันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วอะไรที่มันทำให้เรา connect กันเยอะนะตอนที่เราเล่นละครด้วยกันอะ
หลังกล้องอะคารีมันมันเด็กกว่าเราเยอะนะเว้ยเอาจริงๆอะแต่ว่ารู้สึกว่ามันเป็นเด็กที่ mature มากๆแชร์ได้ทุกเรื่องแล้วเป็นเด็กแบบรู้มากอะมึงเนื้อออกมาเป็น
อืมด่ากูปะเนี่ย
feel แบบรู้มากเก่งหมายถึงรอบรอบด้านแล้วก็เหมือนแบบอยากได้อะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันคุยได้เหมือนวัยเดียวกันเลยก็เลยรู้สึก connect ง่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เข้าวงการมารู้สึกว่าตัวเองอะเหมาะกับอาชีพนี้ไหม
เหมาะรู้สึกเหมาะมาก
อืม
ดูมั่นใจเหรอ
ถ้าคนเนี้ยถ้าถามเราสองคนเราก็รู้สึกพี่แพรเหมาะนะเพราะพี่แพรเป็นคนแบบถ้านั่งอยู่สามคนพี่แพรเป็นคนที่ตั้งใจอยากเล่นละครที่สุด
เหมาะเหมาะมาก เนี่ยคือบุคคลที่เกิดมาเพื่อเป็นนักแสดงเว้ย
ใช่เป็นคนไม่หมดไฟการเล่นละคร
เออแล้วแล้วมันแบบเหมือนน้ำไม่เต็มแก้วอะแบบว่า
เป็นคนเคารพกองอ่ะเออใช่เออ
เออมันมันคือพรสวรรค์ด้วยนึกออกปะคนแบบเนี้ยเหมาะกับวงการมากๆอะไรเงี้ยแต่แพรเป็นคนไม่ติดกระแส
และนอกเหนือ เออ
มันมีหลายๆครั้งที่รู้สึกว่าต้องเป็นข่าวได้หรือว่าฉันจะได้งานจากกระแสนี้มันไม่เอาเลยนะทุกคน
ที่แบบจริง ไม่เลย
ไม่เพราะอะไรเพราะเวลากูเจอคนเยอะๆหรือว่าคนโฟกัสเออกูจะแบบ
ทำตัวไม่ถูก
ปัจจุบันอีเวนต์กูยังไม่ไปกูเจอคนเยอะกูตื่นเต้นเออกูกลัวคนอะไรอย่างเงี้ย
กลัวเออ ล่าสุดนักข่าวขอสัมภาษณ์บอกว่าอะไรนะ
ว่าไม่สะดวก <laughs> ไม่สะดวกแล้วเป็นเรื่องที่เราแบบรู้สึกว่าไม่ไม่ comfortable ที่จะพูดอ่ะ
อ่า
กูจะเป็นคนเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กเพราะว่าเคยมีคนมาถามว่ากูแบบช่วงนั้นอ่ะกูไปทำจมูกมาแล้วพอเขาถามเรื่องทำจมูกคิดในหัวชิบหายยังไม่ได้บอกแม่เลยชิบหายยังไม่ได้บอกแม่เลย
ไม่สะดวกค่ะ เยอะ
แล้วก็ตอบเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กพอไปดูอีกทีโอ้บอกไม่หมดเลยอ่ะ
รับรู้โดยทั่วกัน
เออรับรู้โดยทั่วกันบอกด้วยแม้กระทั่งกี่เซนติเมตรอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออไม่ค่อยชอบออกสังคม
คือเป็นคนมีภูมิเรื่องแบบการโดนสัมภาษณ์แบบ self-defense น้อยอ่ะอ่าเอ่อ
ใช แล้วผลงานไหนที่พี่แพรชอบที่สุดตั้งแต่เล่นละครมา
กงกรรมก็ชอบเพราะว่าเป็นเรื่องที่ยาก
บทนั้นน่ะที่มันยาวมากๆเดี๋ยวจะ insert ให้พี่แพรจำได้ยังไงวะ
อืม
ถ้ากูจะตกนรก อีเลนูมันก็ต้องตกก่อนกู เพราะว่ามันมาแย่งของรักของกูกูหวังเอาไว้ว่ากูจะได้เป็นสะใภ้ใหญ่บ้านแม่ทุกอย่างที่เป็นของเฮียใช้จะต้องตกเป็นของกูของลูกกูเขาเรียกไปเรียนที่บ้านพี่อู๋ก็คือพี่อู๋แบบเที่ยวเยอะมากทุกคนในกองอ่ะป้าปูอะไรเขาก็จะแบบเหมือนมาบอกให้เราเตรียมตัวเตรียมตัวนะเหมือนพยายามพยายามแบบที่ไม่เคยพยายามมาก่อนนะมึงคือส่วนตัวความจำสั้นแต่นักแสดงทุกคนพี่ใหม่อะไรเงี้ยแบบทุกคนคือเขาเป๊ะกันมาอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าไม่อยากแบบ
มันส่งใช่ปะ
เป็นจุดด้อยของทีม
เป็นตัวถ่วงเออเราก็เลยแบบพยายามก็แบบโอ้
อืม
มันก็ worth it นะ
เออแล้วก็เป็นที่
ทำได้ดี
ได้ผลตอบรับมาอย่างดี
แพรพิไลก็คือติดไปเลย top สิบอะไรอย่างงี้เป็นมีมใดๆไปหมด
ใช่ เขาเป็นตัวนางร้ายตัวท็อปช่องสาม
ใช
โอ้โห่โอ้ยเยอะอีกแล้ว
<laughs> มีเรื่องที่กูพร้อมด่ามึงอีกเยอะแต่ว่าเรื่องเนี้ยมึงก็เด่นสุดจริงๆเรื่องทำงานอะอ่ะแล้วเรื่องนี้พี่พิมพ์ชอบที่สุดในเรื่องละครมาคือเรื่องอะไร
โหจริงๆของพิมแบบ character มันจะแบบถั่วถั่ว
แล้วอันนั้นอะที่เล่นบูอะ
ป่านางเสือเหรอคะ
เออ
แปะรูปเลยค่ะเขาจะได้สะใจ <laughs> ชอบที่สุดคือสะใภ้เจ้าสัวแล้วกันเป็นครั้งแรกที่ได้พูดอีสานทั้งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราจริงๆเขาให้เลือกได้ว่าพูดกลางก็ได้ถ้าทำไม่ได้แต่เรารู้สึกว่าแบบมาขนาดนี้แล้วอะเราต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยเราอยากเต็มที่กับทุกๆงานแล้วก็รู้สึกว่าเราจะได้แบบมีครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราได้ทำอะไรที่มันไม่ได้ทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็สนุกนะ
เออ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  อืมอืมอืม อืมอืม อ่ะงั้นที่เราแบบไม่เจอกันมาช่วงหนึ่งอะไรเงี้ยแยกย้ายไปทำอะไรกันมาบ้าง
ฉันก็ทำงาน
ทำงานตื่นบ่ายสองแล้วไงอีก
มึงกูตื่นตีสี่ตีห้านะ
ถ้ามึงไม่พูดกูจะส่งแบบนี้โอเคมากคือถ้ามึงไม่พูดกูจะส่งให้มึงแบบเนี้ย
เออเออ เออ
ฉันก็ทำงานอยู่บ้านเล่นแมวแล้วก็ล่าสุดเพื่อนชวนไปเรียนคอร์สธุรกิจ
แล้วพวกเรารู้สึกว่าแบบเห็นดีกับพี่แพรเนี่ยคืออยากให้เขาแบบปะทะกับโลกใบนี้เยอะกว่านี้อ่ะพี่แพรมันเป็นคนปะทะน้อยอ่ะเลยอยาก
ว่าควรไป แพรมันจะเป็นคนอยู่ใน comfort zone นะหมายว่ามีเพื่อนแค่นี้พอแล้วฉัน happy ฉันอยู่กับแมวฉันกับแม่ฉันจบพอพี่สาวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออ ไปอืมใช่
เจอคนหลากหลายเจอเพื่อนใหม่ๆกลับมา
เห็นไหม กลับมา fresh อีกครั้งใช่ไหม
fresh คราวนี้คือสู้ตายสู้ยันตีสี่
เออ
แล้วพี่พิมพ์ช่วงที่เราไม่ค่อยเจอกันชีวิตทำอะไรมาบ้าง
ฉันก็เจอกันเรื่อยๆนะแต่ว่ามันก็จะเออ
ปีละสามครั้ง
ครั้งละสองชั่วโมง
โอ้ย
เออ
เออมันก็จะมีช่วงที่แบบแยกกันไปเติบโตใช่ไหมคะก็เจอความรักดีๆเจอความรักดีๆอะไรอย่างเงี้ยว้ายแรงมาก
เออ ว้า เฮ้ยแต่วันที่เขาจะไปเจอแฟนอะเราอยู่ในซีนนั้นนะเว้ยแล้วเราก็แบบ แล้วตอนนั้นเราสองคนอะไม่ชอบเจอผู้ชายแปลกหน้าแบบสุดๆเลยอะเพราะรู้สึกแบบชอบคิดว่าตัวเองสวยแล้วไปแล้วเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวเขาก็จีบเลยไม่อยากไปเดี๋ยวเขาก็จีบเลยไม่อยากไป
ใช่
เราก็เลยแบบมึงกูไม่ไปหรอกนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพลิกล็อกป่ะฉันไปพลิกล็อกป่ะ
สุดท้ายไปแล้วก็แบบว่าตอนนี้คบกันมากี่ปีแล้วคะ
หกปีแล้วค่ะเออ
เออยาวนานมากว่าพี่ต้อมก็คือแบบดูแลแบบรักมุาก
ส ดๆจริงๆช่วงที่ไม่ได้เจอกันก็ไม่ทำอะไรก็ถ่ายละครหลังๆก็ผันตัวมาทำ
อืม
influ เยอะขึ้นอะไรอย่างงี้เอออย่างพิมพ์เป็นคนดูแลตัวเอง
เออเออเออ อยู่แล้ว
ใช่ไม่ได้แบบมีผู้จัดการไม่มีอะไรก็คือดูแลตัวเอง
อ๋อคิดว่าดูแลตัวเองแบบว่า skincare อะไรอย่างเงี้ยเออเออ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือแบบว่างานที่เข้ามาก็ดีลด้วยตัวเองตลอดมันก็เลยมีอะไรทำเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นคนหาทำก็ก็เรื่อยๆใช้ชีวิตมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยสิ่งที่อยู่ตั้งแต่วันนั้นที่เราห่างๆกันไปจนถึงตอนนี้ก็คือมีความรักที่ดีมากขึ้น
อืม อืมอืม อืม โธ่อ่ะงั้นถ้าพูดถึงแบบว่าวันวานอะไรอย่างเงี้ยแบบรายการนี้จะทุกคนจะพูดถึงอดีตนิดนึงแต่เป็นอดีตที่ทำให้เรารู้สึกนึกเมื่อไหร่ก็ยังแบบยิ้มได้หรือมีความสุข
อืม อันนี้อันนี้รายการวันวันยังหวานอยู่ป่ะฮะ
อุ้ยแก่นะเด็กหลายคนที่ดูช่องกูไม่รู้แล้วนะว่าพูดรายการอะไรอยู่
วาย
วันวันยังหวานอยู่ป่ะฮะ
อุ้ยงั้นอ่ะถามพี่แพรเดี๋ยวมาถามพี่พิมพ์ต่อว่าภาพบรรยากาศสักสามสิ่งก็ได้ที่รู้สึกว่าแบบที่คิดถึงในสิ่งที่พวกเราทำด้วยกันอ่ะ
เรื่องเที่ยวละกันตอนนั้นที่เราไปประเทศอะไรกันนะ
อ่า ไต้หวันเหรอ
ไต้หวันตอนนี้ก็จะเป็นคนที่ plan ทุกอย่างฮัลโหลจะไปเที่ยวที
มันจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเข้าใจใช่ปะ
มันจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งในกลุ่มที่ซื้อสมุดเดินทางมา
ใช่นะ
แล้วมีเหน็บเหน็บทีละหน้าว่าหน้านี้ไปร้านนี้เดินทางเราก็แบบสกิปกันคืออะไรวะ
เคยคิดจะไปซ่อนด้วยหรอคือหมายถึงว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะแต่นะตอนนั้นน่ะมันเหมือนแบบ museum อะไรอ่ะกูก็เมามากเมื่อคืนจะให้กูตื่นหกโมงเช้าไปดูปราสาทกูไม่ตื่นหรอกนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออแล้วนางก็ตื่นไป
นางก็ตื่นแล้วเราสองคน
นอน
นอนแล้วพอบ่ายไปกินข้าว
ไปกินข้าวไปไหมประสาทเออเราตอนไปเที่ยวตอนกลางคืนตอนนั้นเราก็ไปผับ ที่ต่างที่ต่างประเทศ
เฮ้ยอันเนี้ยภาพจำสุด
แล้วเราก็ไปหลอกคนที่นั่นว่าเราเป็นกระเทยมาจากไทยแล้วเขาเชื่อ
เหมือนเราเป็นผู้หญิงกันแล้วแต่งตัวแบบว่าเซ็กซี่บ้างอะไรเงี้ยเสร็จแล้วแบบมันก็มีคนไต้หวันคนนึงแล้วเขาก็เหมือนเข้ามาคุยเราคิดในใจว่าแบบเราสวยเราลองหา
เออ
drink ฟรีไหมล่ะแล้วก็ได้ทุกคนแล้วพ่อเขาเหมือนไม่กลับโต๊ะเขาสักทีแล้วกูก็ไม่รู้กูคิดอะไรอย่างนั้นยังไงกูบอกว่า
เออ
ๆอืม
แบบพวกเราเป็น lady boy from Bangkok แล้วเนี่ยชื่อไมเคิลชื่อไมเคิลนี่ชื่ออะไรนะ
ไม่นู่นมึงเล่นกันสองคนค่ะกูเป็นผู้หญิงค่ะ
เออเดี๋ยวเล่นเป็นกระเท ยแล้วสุดท้ายพอถึงเริ่มดึกแล้วผับปิดหิว และนี่ก็รู้สึกเหมือนแบบกูเอาตัวรอดได้อยู่แล้วเป็นคนไม่รู้มั่นใจวันนึงคงโดนซ้อมมาไปหลอกเขาอีกก็แบบพาไปกินอาหาร local น่ะอยากกินบะหมี่อร่อยอร่อยแล้วเขาก็พาไปแล้ว
เออ
ใช
มันอร่อย
่
มึงรู้ป่ะกูยังมีคลิปที่มึงเมาแล้วหันไปพูดกับเขาอยู่เลยแล้วมึง
มาก
ว่า
ว่าเขาว่ามึงอะหยุดพูดได้แล้วพูดมากหยุดพูดได้แล้วพูดมากหนวกหูอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อเออแต่เขาพูดมากมากเขาพิมพ์เยอะพูดเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบมันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตที่แบบมันคือการไปเที่ยวจริงๆอ่ะเพราะเราได้ไปเจอคนแปลกหน้าเราก็ไปทำอะไรแปลก
เออ
เออ
ๆโอเคแพรเล่าแล้วว่าแพรชอบซีนไต้หวันที่พิมชอบที่อย่างที่เราไปเที่ยวกันแค่แบบว่าย้อนวันวาน
ย้อนวันวานคือช็อตที่ฉันไปส่งแกไปเรียนไปส่งแกที่มสวเหมือน feel แบบมันมาค้างคืนหรืออะไรสักอย่างรู้สึกเหมือนแบบอ๋อถ้าถ้ามีลูกฉันจะต้องมี
เป็นแม่ จะ feel นี้
feel นี้แล้วก็ให้ pocket money ไปโรงเรียนด้วย
อ๋อใช่กูขอเงินมันร้อย
ฮะ
หยิบเงินเป็นค่าขนมแต่ว่าเหมือนช่วงนั้นสนิทกันมากแบบว่าเจอกันเกือบทุกวันถ่ายละครอะไรเงี้ยตอนนั้นชีวิตไม่ค่อยมีอะไรมากคือถ่ายละครกลับบ้านถ่ายละครกลับบ้าน
กว่าบาท เออ ช่วงนั้นเจอกันทุกวันอะโยคะถ่ายละครกินข้าวก็ต้องเป็น
เอ อ จะบอกว่าความประทับใจอะที่เหมือนแบบอยู่กับคารีคือเหมือนแบบมันเป็นเด็กมีสีสันเว้ยคือหมายถึงว่ามันอาจจะแต่งตัวแบบสนุกแต่งตัวจัดจ้านสุดๆอะไรที่ดูไม่ลงตัวมันลงตัวในตัวมันจน
ว่า อืม
จริง
เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันสนุกอะเราลองแบบทำแบบนี้ดูไหมอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าได้ influence จากคารีมาค่อนข้างเยอะว่าแบบ
เออเงี้ยเออ อืม
เฮ้ยชีวิตมันสนุกได้มากกว่านี้นี่หว่าแม้กระทั่งไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตอะแม่งเป็นเด็กที่สุดโต่งมากๆเที่ยวดึกมากแต่ตื่นเช้า
อืม แต่กูก็สนุกไป
มากๆอะ แบบใช้ใช้ชีวิตเต็มที่เอาเป็นว่าเป็นเพื่อนที่แบบใช้ชีวิตเต็มที่แล้วทำให้เราแบบเห็นแง่มุมในการใช้ชีวิตแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่ามันแบบเอ้ย
เต็มที่
energy มันดีเออ
แต่อันเนี้ยไม่ได้อยู่ด้วยมีสีสันอย่างเดียวนะมึงเป็นคนที่แบบแคร์คนอื่นมากๆแล้วเต็มที่เพื่อนมากๆคือแบบ
เออ
อ่ากูต้องเตรียมทิชชู่ปะเนี่ย
สมมติเพื่อนเพื่อนป่วยทีก็คือแบบว่าไม่ได้แบบมาเยี่ยมเฉยๆแบกอาหารอะไรมานั่งเฝ้านั่งดูแลกูขี้แตกก็คือมึงไปนั่งเช็ดตัวกู
เพื่อนเหมือนคิดอะไรเงี้ย
ไม่แปลกใจเลยว่าถ้าแบบมีแฟนแล้วแฟนติดคือไม่แปลกใจจริงๆจริงอะโชคดีอันนี้ต้องอวยไงมันดูแลดียิ่งกว่าแฟนอีกจนบางทีเราหันไปมองแฟนว่าทำไมแฟนเราทำไม่ได้ดีเท่าเขาอะ
ใครที่ถือเป็นแฟนโชคดีจบ แต่ตอนแฟนปัจจุบันมึงทำได้แล้ว
อ่าดีมากแล้วตอนนี้แบบทำหน้าที่แทนคาริสาได้ดีแล้ว
เราเหมือนปล่อยพี่พิมพ์ได้เพราะรู้สึกว่าแบบคนเนี้ยดูแลเอาใจใส่เขาได้จริงๆแต่อันนี้ก็เป็นห่วงนะ
เออ เออ ต้องมา take action
แต่รู้ว่าเปลี่ยนอะไรมันไม่ได้เหมือนแต่ก่อนไปแบบเราสองคนเป็นห่วงพี่แพมมากแต่ว่าเรารู้จุดแล้วว่าเราเปลี่ยนอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อื ม ได้แค่ไหน
เป็นห่วงเพราะรักนั่นแหละเออ
เออ
ไม่ต้องห่วงแล้วตอนนี้เข้มแข็งสุดๆ
ชีวิตพี่แบบตอนนั้นก็เป็นช่วงแบบก่อนที่จะเจอพี่ต้อมชีวิตแบบอกหักโดนโกงของหายขับรถก็รถชน
เออแบบช่วงนั้น
อืม
ขับรถชนแล้วก็ร้องไห้
วิบากกรรมคือ คือจริงๆนัดกินข้าวออกมาตอนเที่ยงอะไรเงี้ยเงี้ย
อืมแล้วโทรมาหากูบอกว่ามึงไม่ต้องมาตอแหล
ไปรับไหม
late ก็คือ late แล้วมันก็แบบ มึงไม่ไม่ไม่ใช่ late อะมึงมึงมาเลยกูไม่กล้าลงจากรถ
และนี่เป็นช็อตแบบนั่งมอไซค์มามึงแบบเว้นมาหาอย่างไว
กูเป็นคนไม่มีภาพลักษณ์มั้ง
มันเป็นแบบมันจัดการทุกอย่างให้ได้ภายในสิบนาทีนั้นอะมันเป็นเด็กที่แบบเก่งอะ be there for you วันที่แบบมึงบงอะ
เอออันนี้คือจะสะอื้นนะ
พูดแล้วน้ำตาจะไหลแฟนทิ้งรถชนอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยซูมเลยไวไล่แล้ว
ไว้ลอยไม่ได้ เป็นอะไรที่
น้ำตาไหล
แบบเป็น moment ดีๆ
อ่า อืม
กูขอไปลง TikTok ได้ปะ
เฮ้ยได้ดีเอาข้างไหนดีเอาข้างไหนดี
เฮ้ย
กูขอจะร้องไห้
เฮ้ย
เฮ้ยดีมาก
นักแสดงสาวเจ้าน้ำตาโอ้โหตบมือทีกระเด็นเลยเนี่ย
โอ้ยกูขำ
เออรู้ว่าสึกว่ามันเป็นมิตรภาพดีๆในวงการบันเทิงแล้วเขาบอกว่าในวงการบันเทิงไม่มีเพื่อนแท้มี
เออ
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย
อ่ะแล้วพี่สองคนแบบอยู่ด้วยกันแบบเยอะมากๆมากๆอะไรที่รู้สึกว่าเป็นข้อดีข้อเสียของกันและกันที่ทำให้รู้สึกว่าแบบคนนี้ยังไงก็เพื่อนกู
อืม กูรู้สึกว่าพิมพ์เป็นคนที่คอยจี้จุดแม้กระทั่งเป็นจุดบอดที่เล็กที่สุดให้เราเฮ้ยมึงปรับตรงนี้สิบางทีมันเป็นบางมุมที่คนอื่นเขาไม่มาใส่ใจหรอกแต่เขาอะอยากให้เราเป็นคนที่ดีที่สุดเป็นเราในเวอร์ชันที่ดีที่สุดแล้วเขาก็จะคอยอยู่ตรงนั้นเสมอคือรู้เลยว่าคนนี้แบบรักเราจริง
รักเขาไหมรักเขาไหม
พูดแล้ว ต่อยแก
รักแต่ว่าแต่ว่านี่ตอบแบบดึงๆเพราะไม่อยากดราม่าเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเอาไว้ตัดต้นรายการค่ะไม่เอา
แล้วแล้วแล้วเอางี้ แล้วแล้วแล้วข้อเสียแล้วข้อเสียของเพื่อนคนเนี้ย
คนมันก็ต้องมีข้อดีข้อเสียแต่ด้วยความที่เราคบกันมากูก็จะมองว่าข้อเสียเพื่อนทุกคนกูเข้าใจได้หมดตัวกูเองก็มีข้อเสียเพื่อนๆทุกคนก็รับได้ถ้าคนที่เป็นเพื่อนกันแล้วแบบมองว่าเฮียนี่มีข้อเสียมีข้อเสียมันเป็นเพื่อนกันไม่ได้หรอกสุดท้ายอ่ะไม่ว่าเราจะมีเรื่องราวดีๆเรื่องราวไม่ดีอ่ะการเป็นเพื่อนกันอ่ะมันต้องเข้าใจกันแล้วก็พากันไปเติบโตไปอย่างดีด้วยกัน
เออ ค่ะ อ่ะแล้วข้อ
ปิดรายการหรอ
ข้อดีทำให้พี่พิมพ์รู้สึกว่าข้ออยากจะดูแลใส่ใจคนนี้เลย
จริงๆมันจะมีแบบว่าคนหนึ่งในชีวิตที่มันเป็นยูนิคอร์นในชีวิตด้วยแพรคือยูนิคอร์นในชีวิตทีมคือแบบเวลาเหนื่อยมากๆแล้วไม่คิดถึงแฟนนะเว้ยคิดถึงมัน
อืม เออ
คือมันเป็นคนแบบคิดบวกแบบทุกคนน่ะจะรู้ว่าเหมือนแบบถ้าอยู่กับแพรคือมันสมองไหลโคตรๆทุก
บวกจริง
อันนี้ชมกูใช่ไหมอันนี้ชมกูใช่ไหมอ๋อชมชมโอเค
ชม แล้วคือแบบมันบวกกับพิมพ์มันเป็นคนจริงจังกับชีวิตมากพอมันมีมันมา
เออ
jailbreak อะรู้สึกว่ามวลความแบบคิดบวกของมันแผ่ออกมามันเราได้รับตรงนั้นเฮ้ยมันทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นเหมือนกัน
คือเนี้ยจะเป็นคนแบบสุดโต่งเนี้ยเป็นคนชิลเนี้ยเป็นคนซีเรียสใช่ปะแต่เหมือนมันก็จะเหมือนแบบเปลี่ยนมาเจอมามาพยายามจะเปลี่ยนคือสมัยตอนที่เรายังแบบอยู่ด้วยกันเยอะจำได้เลยว่าทุกสิ้นปีกูจะไลน์ไป
มาเจอเจือ เจอ energy
recap ไม่ได้หมายถึงว่าแค่ด่าหมายถึงว่าก็ชมว่าเอ้ยปีนี้รู้สึกมีความสุขอะไรบ้างแล้วก็รู้สึกยังไงว่าแบบเหมือนเราเห็นนะรู้สึกว่าปีนี้รู้สึกว่าแบบ อ่ะเดี๋ยวกูเปลี่ยนก่อนอ่ะเดี๋ยวกูเปลี่ยนก่อน
ไม่เป็นไรการเจาะใจปะวะมันแบบมันจึงๆอะไรแบบ
เออ ไม่รู้สึกว่าปีนี้แบบมึงทำในสิ่งที่กูพูดมาตลอดได้แบบมึงอะเป็นคนแข็งแต่หน้าหวานมึงเข้าใจปะ <laughs> แล้วกูก็พยายามจะบอกว่าแบบมึงอะไม่ต้องชนะตลอดหรือไม่ต้อง perfect ตลอดหรือสวยตลอดแพ้บ้างก็ได้เหมือนใส่ใจ detail เล็กๆในชีวิตบ้างก็ได้อะไรเงี้ยแล้วพอมึงมาเจอแบบพี่ตอมด้วยกูว่าเหมือนแบบมึงก็ลงตัวขึ้นมึงรู้สึกเหมือนแบบอยากทำอะไรเพื่อคนอื่นเรากล้าที่จะทำอะมึงกล้าที่จะทำโดยไม่กลัวว่าคนจะคิดกับมึงยังไงอะไรเงี้ยกูรู้สึกว่าแบบพอเราทำไปเหอะแบบเดี๋ยวมึงก็รู้เองว่าประมาณไหนมันจะพอดีอะไรเงี้ยแบบอย่างวันเกิดพี่ต้อมปีเนี้ยกูไม่เคยเห็นมันตั้งใจเข้าใจป่ะแบบตั้งใจแล้วทำจนสำเร็จอะไรเงี้ยกูก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ย
โอ
เป็นมึงใน้เวอร์ชันที่แบบกูอะเห็นแล้วกูก็รอคอยว่าแบบ
เติบโตเติบโต
มันไม่ใช่เติบโตหรอกเข้าใจว่าบางคนมันมีแบบกำแพงของตัวเองที่ไม่กล้าแสดงความรู้สึกอะไรบางอย่างพอไม่อยากถูกตัดสินหรือไม่อยากให้คนรู้จักเราถูกมิติอะไรอย่างเงี้ยเราเลยเหมือนสร้างกำแพงกำแพงหนึ่งมาอะไรอย่างเงี้ยเออก็นั่นแหละและตอนนี้เรามีเกมให้ทุกคนเล่นด้วยนะคะจะจบแล้วมันจะแบบว่าจับคำถามขึ้นมาใช่ป่ะแล้วก็เหมือนให้ชี้เพื่อให้รู้ว่าเราอะสนิทกันจริงหรือเปล่าหรือมาเคมกันเองอะไรเงี้ยแบบรู้ใจกันจริงแค่ไหนว่าคิดเหมือนกันไหมเช่นแบบใครกินเยอะสุดเราก็ชี้อะไรเงี้ยหนึ่งสองสามชี้พี่แพรจับอะมึงยื่นมาค่ะ
เออ เออ ได้ ซ้อมปะ
คำถามคือ
ใครสกปรกสุด
วันนี้กูใส่กระโปรงยาวมาเดี๋ยวกลัวกระโปรงปรับ หนึ่งสองสาม
แต่เดี๋ยวนี้มันสะอาดแล้วค่ะเดี๋ยวนี้มันสะอาดแล้วต้องให้
อ่า โอเค จำได้ว่ามันเคยเอาที่ขนตาตาละครแปะที่รถ
ไม่มันเป็นปกติ
ได้หรอ
ได้มันได้มันเอาไปแช่น้ำอุ่นแล้วใช้ซ้ำได้สองสามครั้ง
ไม่ได้
ใครได้พิมพ์คอมเมนต์มานะคะ
ขนตานะไม่ใช่ที่แปะหัวนมไปต่อค่ะพี่พิม
โอเคใครดุสุด
หนึ่งสองสาม
ฉันเคยดุแกที่ไหน
มึงตึงมึงชอบตึงใครเอาแต่ใจสุดว่าเราสองคน
อ๋อ หนึ่งสองสาม
ว่าเราสองคน
ไม่ยอมรับด้วยตอนแรกมาทำแบบเราสองคนไม่ค่ะ
หาเพื่อนค่ะ
ไม่ค่ะ
เออกูเอาแต่ใจสุด
มึงค่ะเออ
ทั้งกับเพื่อนทั้งกับแฟนทั้งกับทุกคนเลย
เออเอาแต่ใจสุด
ถ้าเลิกกับแฟนจะไปหาใครก่อน
หนึ่งสองสาม
ไม่เลิกกูเหรอ
จับมากูจับเลยดีกว่า
ไอ้กูเคยให้มึงปลอมเสียงโทรหาแฟนเก่าอ๋อคือว่า
บัตรแฉเพื่อนหนึ่งข้อ
มีใบเดียวด้วยนะในเนี้ย
แฉคารีเลยเจ้าของรายการเห็นเนี้ยแม่งขี้แงสุดๆวันเกิดฉันแต่มันร้องไห้งงปะกู
อ่ะ อ๋อใช่
ปีไหนอะ
ก็งงทุกปีทุกปี emotional สุ
อ๋อเป็นคน emotional
ดๆเออ
ก็ก็มีปีแรกๆที่กูงงว่ามึงร้องไห้กับพิมพ์ทำไมวะ
แต่ว่า
อยู่ๆเขากำลังแบบเย่เย่อวยพรเออมึงขอให้มีความสุขเออก็แบบเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรวะ
คิดว่าจะ sensitive
คือกูเป็นนางเอกไงมึง inner กูมันเป็น feel แบบ
sensitive
นางเอกอะมึงเข้าใจปะ
ไม่เข้าใจคุณผู้ชมก็ไม่เข้าใจตอนเนี้ย
ใครพึ่งพาได้สุด
อ่านออกปะ
หนึ่งสองสาม คือหมายถึงว่าพึ่งพาในที่นี้เนี่ยสมมติว่าถ้าขอให้จัดงานอะไรสักงานหนึ่งอะจะนึกถึงคารีเว้ยเพราะว่า
คือถ้าช่วยแรงอาจจะเป็นเราแต่ถ้าช่วยสมองอาจจะเป็นพี่พิมพ์
คือจริงๆช่วยแรงมึงก็ช่วยเว้ยแล้วจริงๆไม่มีใครพึ่งพากูเลย
ใครงกสุดหนึ่งสองสาม กูไม่เคยขออะไรมึงมั้งกูเลยไม่รู้มึงงกเปล่า
ใช่
ไม่งกในที่นี้
เพราะกูรู้ว่ามึงไม่ให้
นี่นี่ตีความว่าแบบเป็น feel ประหยัดนะจะคิดเยอะเวลาใช้เงินอะไรเงี้ยใครติดแฟนสุด
หนึ่งสองสาม
ตอบสามคนได้ปะ
ขอร้องแพรขอร้องชีวิตอะใช้ความรักนำทาง
แต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้วไงเพราะไม่มีแฟนเพราะไม่มีแฟน
โสดยืนอยู่ตรงนี้
ใช้ความรักนำทาง
มาจีบได้นะ
เศร้าเลย
ทำไมมันเป็นจังหวะแบบหันมาแล้วเพื่อนแบบกา
ทำไมรายการนี้มึง รายการนี้มึงเศร้าสุดเลย
กา กา
ใครติดต่อยากสุดหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
คนที่บ้านโทรมาหานี่บอกว่าอยู่กับแพรหรือเปล่าแพรหายไป
กูอยากเอา AirTag แปะมือว่ะ
เออจริง
แอร์แท็กเหรอเออ
เออการที่แม่หรือพี่สาวโทรหากูมันไม่ใช่เรื่องปกตินะใครเมาน่ากลัวสุดโอ้โหหนึ่งสองสาม
ตึงตึงตึง
น่ากลัวมาก
มันมีมันมีชื่อเรียกของมันอะไรนะ
เออเทพ สามจีกูว่าต้องห้าจี
ห้าจี
แล้วแหละตอนเนี้ยเออ
เลย เคยไปเที่ยวสถานที่แห่งหนึ่งกันแล้วก็เสร็จแล้วก็จะกินไวน์กันแพมมันก็โดนยัดเยียดให้กินไวน์แดงอะไรเงี้ยมันก็แบบไม่เอาอ่ะยัดเยียดจนมันรำคาญเว้ยมันแบบมันอยากกินเหล้ามันไม่ชอบกินไวน์นู่นนั่นยัดเยียดมันเยอะจนมันบอกว่าแบบไม่เข้าใจเลยไงบอกว่าไม่ชอบกินไวน์แพรตอนรังสิตแพรชอบกินเหล้าแบบรีเจนซี่รีเจนซี่
อืม
มึงแล้วตามันโตเข้าใจบ้างแบบรีเจนซี่โอ้โห
อ้าวไวน์แดงไม่ชอบ
ตอนนี้เด็กรังสิตลุกขึ้นมายืนตบมือให้มึงเลยอะแบบ respect ไวน์อย่างเงี้ย
ไม่พอใจ
คนอื่นไม่ get ว่าทำไมกูไม่กินไวน์หาว่ากูเรื่องมากแต่ตอนนั้นอ่ะกูกินไวน์ไม่เป็นกูรู้สึกว่ารสชาติแปลกๆแต่
มึงไม่กินจริงๆเออ เหล้าโค้กเท่านั้นเนาะ
ใช่เหล้าโค้กที่ knock everything จริงๆใครชิลสุด
หนึ่งสองสามนี่ชิลชิลมากชิลดีแล้วชิลน่าเป็นห่วงเลยอะ
คือเคยมีจังหวะหนึ่งที่แบบนั่งมองมาแล้วก็แบบคนเรามันสามารถไปถึงระดับชิลขนาดนี้ได้ด้วย
คืออะไรอ่ะ
บางทีมันนั่งมองฟ้ามองอากาศคุยกับนกคุยกับก้อนเมฆอันสดใสอะไรเงี้ยมึง
ใช่ใช่ มันชิลจริง
ไม่ได้เมากาวนะ
แล้วกูก็แบบ
มันมีความสุขง่ายอะ
เออมันเป็นคนมีความสุขง่ายกับ
ความสุขง่ายแล้วแบบเป็นคนกิเลสน้อยเป็นคนไม่ค่อยแบบ
กิเลสน้อยแต่ไฟล้านเยอะไฟล้านเยอะ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นแอดแอดแอด
อันเนี้ยกูออก
อ่าอันเนี้ยอันเนี้ยได้แฮชแท็ก
แอด
อ่ะ
ใครมีคนจีบเยอะสุด ขอร้องค่ะลิขอร้องขอร้องเลย
พวกมึงก็พอๆนะ มึงแต่มึงอ่ะชอบแบบเชิดใส่เขาทำเป็นแบบ
บาย
ทุกวงการอ่ะจีบเขามาหมดแล้วมึง
ทุกสาขาอาชีพ
ทุกอาชีพอ่ะอ่ะคุณครูไปยัง
ในในมือถือ
คุณครูคุณครูจีบยัง
ในมือถือไม่เมมชื่อนะเมมสาขาอาชีพอืมอืมช่วยดูเช็คหน่อยนะฮะ
เออเมมสาขา นักบินมียังนักบิน ไม่ตอบด้วยเห็นไหมหลุกหลิกเวอร์
ไม่
อ่ะถ้ามึงไม่เชื่อมึงไล่มา เริ่มจากอาชีพอะไรก่อน
เดี๋ยวมันโป๊ะ <laughs> แต่มันสนุกดีนะทุกคนพอ
ช่างแอร์ที่โทรหาเมื่อกี้
มึงพอพูดช่างแอร์เรารู้สึกแปลกๆมันเป็นพล็อตที่คุ้นเคย
สมมุติว่าแบบอะไรนะลืมเลย
อะไรวะ
ไม่แค่คิดว่าถ้าคนอ่ะจะเหมือนแบบว่ารู้จักคนอ่ะควรรู้จักแต่วัยรุ่นนี่แหละเราเห็นคนที่เหมือนแบบตอนแก่แม่งเหลือเวลาไม่กี่ปีหรือวิ่งไล่ตามหาความรักแล้วมันเหมือนใจแตกอะไรอย่างเงี้ยเออเรารู้สึกว่าเลอะเทอะตอนเด็กมันก็ดีเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม อืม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  เออไม่เป็นไรมันเป็นประสบการณ์
แต่กูว่าช่วงชีวิตที่กูเลอะเทอะไปช่วงชีวิตที่กูแบบรู้สึกสนุกที่สุดเลยอะ
เชื่อคุณเชื่อค่ะเชื่อ
แล้ววันนี้นะคะก็สนุกมากๆอยากให้พวกพี่สองคนเนี่ยฝากผลงานนะคะแต่ว่าแฟนๆเนี่ยถามเข้ามาว่าเออช่อง ทรีซิท ทรีสิบเนี่ย
แฟนๆหรือมึง
เขาฝากถามเข้ามาว่าแบบถ้าไม่ได้ทำคอนเทนต์นี้ต่อจะไปติดตามได้ที่ไหน
ได้ที่ ที่ช่อง Carissa Springett ค่ะ
มีที่ไหนอีกไหมแบบจะไปทำ YouTube อะไรกันสองคนไหมคะ
เอ่อ YouTube ของร้านทำเล็บของเราค่ะ
เฮ้ยร้านชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อ Bear Nail Spa ค่ะ แต่ว่าถ้า
ว้าว YouTube ชื่อแบร์คลับค่ะ
YouTube ก็จะชื่อ Bear Club ค่ะ
อ่ะแล้วเราแบบที่จะทำสองคนอ่ะมีไหม
หูยังไม่มีเลย
เพราะพี่พี่อ่ะมีช่องของตัวเองไงแต่พี่แพรไม่มีถูกปะ
มี
มี
มีเอาเหรอ
มีคนตาม สองพัน คนนะ ดูกูนั่งรีวิวนั่งสมาธิอะไรของกูไปเรื่อยอะมึง
แฟนๆถามว่าคิดถึงช่อง ทรีซิส ไหมคะ
ก็คิดว่าทำมาจนถึงสุดทางแล้วแหละได้ไอคอนเออทำเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยในทุกๆแง่มุม
อ่าก็ทำเต็มที่แล้วอ่า
หลังจากนี้จะทำอะไรก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราสามคนในเส้นทางนี้ด้วยนะคะ
วันนี้ที่ได้ข้อคิดจากที่ตัวเองรู้สึกเพื่อนมีเยอะมีน้อยไม่เท่าไหร่แต่ว่าพอเราอายุเยอะขึ้นนะเลือก surrounding ของตัวเองให้ดีๆอ่ะแล้วมันจะพาเราไปที่ดีๆเสมอขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้และคลิปอื่นๆด้วยนะคะบ๊ายบาย